โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่กับรายการเตือนภัยนำพานะครับผมเราจะไปสัมภาษณ์คนดูดีครับว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรกันบ้างนะครับผมนะจะรู้ไหมใครบ้างเราไปดูกันเลยไม่รู้ว่าสัมภาษณ์คนกูจะโดนงัดเข้าหน้าอยากโดนงัดเข้าตรงเนี้ยแบบ อยากโดนเต็มกามอ่ะอยากโดนเปิดหน้าอยากโดนช้อนหน้ามีใครให้โดนช้อนหน้าบ้างฮะ โอ้ เจอคนเฮ้ยเจอคนว่ะ คุณคิดยังไงกับการเกิดอุบัติเหตุครับ
ฮะ สำหรับผมการเกิดอุบัติเหตุก็คือสิ่งเรื่องที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดฝันครับ
แล้ว คุณมีประสบการณ์การเกิดอุบัติเหตุมาเล่าให้ฟังไหมครับ
นี่เมื่อเช้าเลยเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง <coughs> โหเฮ้ยยัง
โอ้
เฮ้ยเหนื่อยกับมึงจริง คือเมื่อเช้าเนี่ยตอนผมกำลังจะอาบน้ำเพื่อนผมมันเข้าก่อนใช่ไหมแล้วมันก็ทำสบู่เหลวตกไป
อืม
ผมก็ไม่ได้ตั้งใจเข้าไปเปิดประตูเข้าไปเลย
อืม
แขวนผ้าเช็ดตัว กำลังจะเดินอีกก้าวนั่น
ทำไมเพื่อนขับมอไซค์ ออกมา
ไม่ใช่ลื่นสบู่เหลวตกกำปั้ง
อ๋อ ดังปั้งอะไรแม่เปิดเข้ามา
เพื่อนเปิดเข้ามาดู
อ๋อ
หัวแตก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 
ครับแล้วคุณมีวิธีการลดอุบัติเหตุยังไงบ้างครับ
ต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นครับ
แค่นี้เหรอ
แค่นี้แหละครับ
2 hours later.
ไปสัมภาษณ์มันก็ไม่เท่าไหร่วะครับน้องๆมันก็ยังเปิดหน้าพี่ไม่ได้อะครับนะพี่ก็อยากจะหาคนมาเปิดหน้าพี่พี่อยากโดนอันเนี้ยอยากโดนตรงเนี้ยพี่ปาดผมรอขอตรงนี้เน้นๆเลยนะครับ โอ้ เจอผู้หญิง โอ้ my god โอ้เจอผู้หญิงให้ตายเหอะครับพระเจ้าโอ้โรบินให้ตายเหอะ สวัสดีครับชื่ออะไรครับเฮ้ยเร็วดิ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อโปเต้ค่ะ
ครับ ทั้งชีวิตเคยเกิดอุบัติเหตุอะไรบ้าง
อ่า
กับอุบัติเหตุทางใจกูต่อย
โดนรถชน โดน ข้องตีนเพื่อนแล้วก็ โดนเพื่อนผลักตก
ผักอะไรผักกระเฉดผักคะน้าผัก แล้วคุณ เคยแบบมีวิธีการแบบแก้ไขอุบัติเหตุยังไงไหม
ก็เราก็อย่างแรกเลยเราก็ต้อง มีสติ ถ้าไม่มีสติมันก็จะไป ข้องตีนคนอื่น
แล้วคุณมีแบบวิธีการแบบ ช่วยแบบในการลดไหมลดอุบัติเหตุอะไรเงี้ย
ใช้สมอง
ใช้สมองอ่ะ แล้วการที่ลดอุบัติเหตุของคุณนี่มันแบบหมายความว่าอะไรอุบัติเหตุลดลงหรือว่าแบบยังไง ช่วยอธิบายหน่อย เร็ว แล้วคุณมีนิยามเกี่ยวกับอุบัติเหตุยังไงบ้างครับ
นิยามของเราก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัว แล้วมันได้รับบาดแผล นิดๆหน่อย
มันเป็นแผลไง
ๆแผลฉกรรจ์
มีดบาดร้องไง
โอ๊ย
โอ้ โอ้ครับตอนนี้อะครับน้องๆพี่ก็รู้สึกแบบ อยากโดนปะทะมากอะครับน้องๆถ้าไม่มีอะไรทำพี่ก็ไปปีนเสาไฟนะครับนะเดี๋ยวพี่เดินลองดูอีกสักนิดดิว่ามีใครแน่จริงเอาพี่ลงเปล่าอะครับน้องๆแม่ เฮ้ยเจอคนนั่งอยู่ ทำอะไรวะดมกาววะเนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรครับ
มานั่งกินลมชมวิวเฉย
อ๋อนึกว่าซื้อกับข้าวครับผม เคยชีวิตนี้เคยประสบอุบัติเหตุไหม
ๆเคยเป็นตะคริวจมน้ำ
แล้ว พอแบบมีวิธีการแก้ไขไหม
ก็แบบวอร์มร่างกายก่อนลงน้ำอะไรเงี้ย
แล้วแบบ นิยามคำว่าอุบัติเหตุอะแบบมันแปลว่าอะไรอะความหมายของ
ก็แบบ สิ่งที่เกิดขึ้นกระทันหันอะไรแบบเนี้ยที่แบบเราไม่ได้ตั้งใจให้มันจะเกิดอะไรแบบเนี้ย
แล้วมีวิธีลดไหม
ก็แบบมีสติวางแผนรับมือกับเหตุการณ์อะไรแบบเนี้ย
ยังไงแบบรับมือ
ก็แบบ อย่างเช่นเป็นตะคริวแล้วคนที่แบบเออแบบขึ้นจากน้ำก่อนแบบค่อยๆขยับขึ้นจากน้ำอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ ค่อยๆเหยียดขาอะไรแบบเนี้ย อืม
ตามมาตามมาเฮ้ย เราเจอใครมาเนี่ย
เอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ขอ ทราบนิยามของอุบัติเหตุและความหมายของคุณหน่อย
นิยามอุบัติเหตุสำหรับผมคือเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันและก็ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นครับ
แล้วเคยเกิดอุบัติเหตุอะไรบ้างครับ
ผมเคยขับรถล้มในวันที่ฝนตกครับ
แล้วมีวิธีลดอุบัติเหตุยังไงบ้างครับ
ดูสภาพอากาศว่าฝนตกหรือเปล่าครับแต่ก็เคยถ้าฝนตกมาแล้วก็ขับด้วยความชะลอแล้วก็มีความระมัดระวังแล้วก็ใส่สวมหมวกกันน็อกครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับก็หมดไปนะครับสำหรับรายการ เตือนภัยนำพานะครับผม ถ้า EP หน้า คุณอยากให้เราไปทำอะไรนะครับโปรดบอกเราด้วยเพราะเราก็คิดไม่ออกเหมือนกันโอเคบ๊ายบาย Peace.